รอบรั้วปีศาจแดงอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม วันสำคัญของบรรดาแฟนบอลทั้งปีศาจแดงและไอ้ปืนใหญ่ เมื่อทีมรักโคจรพากันชนในบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกคืนวันนี้ เกมนี้ถือว่ามีความสำคัญในหลากหลายแง่มุมนะครับ อย่างที่ทราบกันว่าโดยศักดิ์ศรีของการที่ทั้งสองทีมเคยเป็นคู่ขับเคี่ยวในการชิงแชมป์ลีกเมื่อครั้งช่วงยุคปลาย เก้าสิบ จนล่วงเข้าต้นทศวรรษ สองพัน แม้ระยะหลังขั้วอำนาจจะเปลี่ยนผ่านออกจากมือพวกเขาไปนาน แต่ฤดูกาลนี้ถือว่าน่าสนใจ ตรงที่อาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตต้าทำผลงานมาจนถึงตอนนี้ได้อย่างยอดเยี่ยม จนมีสถานะเป็นจ่าฝูงหลังผ่านครึ่งซีซั่นแรก แถมยังสะสมแต้มห่างจากทีมผู้ตามมากพอสมควร ขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าข่ายทำตัวเหลวไหลมาหลายซีซั่น แต่การเข้ามาของเอริกเทนฮากกลับสามารถพลิกฟื้นสโมสรจากจุดต่ำสุด ทั้งในแง่ของผลงานและความรู้สึกให้กลับมามีความหวังบนพื้นฐานความจริงที่ดีได้อีกครั้ง ณ ปัจจุบันก่อนการแข่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลอยู่ แปด คะแนนครับ ซึ่งตรงจุดนี้มันก็ยิ่งขับให้ผลแพ้ชนะของเกมในคืนนี้ ไม่ว่าฝ่ายใดได้ไปครอง จะยิ่งมีความหมายต่อทั้งสองทีมมากเข้าไปอีก เพราะนัยยะของ สาม แต้มที่ได้มา มันส่งผลต่อภาพการก้าวเดินต่อไปในฤดูกาลที่เหลือของทั้งสองทีม ตัวอย่างเช่นถ้าหากอาร์เซนอลคว้าชัยในเกมนี้ได้ ทีมของอาร์เตต้าก็จะการันตีแต้มของตนเองว่าจะยืดความห่างจากผู้ตามได้ในระดับเดิมอยู่ต่อไป หรือถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะ ตรงนี้น่าจะไม่ใช่แค่ผลดีต่อปีศาจแดงที่ล่นช่องว่างของคะแนนตนเองกับอาร์เซนอลเข้ามาเท่านั้น แต่มันยังส่งผลไปถึงภาพรวมของการแข่งขันแย่งแชมป์ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะได้รับผลพลอยได้ไปพร้อมกันด้วยสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถ้ายึดเอาตามมาตรฐานความคาดหวังจากเมื่อช่วงต้นฤดูกาลที่แฟนบอลมองกันว่าแค่สามารถทำอันดับกลับไปติด top four ได้ก็เป็นอะไรที่น่าพอใจมากแล้วนั้น หมายความว่าตอนนี้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอเพียงสามารถทำผลงานประคองตัว ให้เกาะอยู่ในหัวตารางแบบนี้ไปได้ตลอด ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จในเบื้องต้น ส่วนที่เหลือที่อาจจะตามมาก็ให้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ เป็นโบนัสที่ทีมสมควรได้รับ ตอบแทนความพยายามที่ทุ่มเทกันมา อีกหนึ่งจุดที่ทำให้อาร์เซนอลปะทะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนนี้เปรียบเหมือนมวยถูกคู่ นั่นเพราะฟอร์มของทั้งสองทีมนั้นร้อนแรงไม่ต่างกัน อย่างไอ้ปืนใหญ่ก็ไม่เคยแพ้เกมลีกอีกเลย นับตั้งแต่ครั้งสุดท้ายที่บุกมาเยือนโอลด์แทฟฟอร์ดแล้วพ่ายให้กับปีศาจแดงไปเมื่อช่วงต้นซีซั่น ส่วนปีศาจแดงเองนั้นนับตั้งแต่กลับมารันต่อหลังบอลโลก ทีมของเทนฮากก็ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นติดต่อกันมา แปด เกมติด โดยใน แปด เกมคือการชนะมากถึง เจ็ด และเพิ่งจะมาสะดุดเสียคะแนนในเกมล่าสุดให้กับคริสตัลพาเลซเองเท่านั้นสำหรับเอริกเทนฮากเจ้าตัวได้ออกมาแถลงผ่าน press conference ก่อนเกมกับอาร์เซนอลเมื่อช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมา เนื้อหามีการพูดถึงสิ่งต่างๆในประเด็นที่หลากหลาย ประเด็นแรกที่สื่อตั้งคำถามถึง นั่นคือสถานการณ์ของอองโตนี่มาซิยาวกับดิโอโกดาโลว่า ตอนนี้สภาพร่างกายเป็นอย่างไร และมีโอกาสมากน้อยแค่ไหน ที่จะกลับมามีส่วนร่วมในเกมเจอกับอาร์เซนอลซึ่งเทนฮากก็ตอบตามปกติว่าเคสแบบนี้มันให้คำตอบที่เร็วอะไรไม่ได้ เพราะต้องประเมินอาการกันแบบเข้มงวด และกว่าจะรู้ผลลัพธ์จริงๆ ก็คงเป็นช่วงก่อนเกมเท่านั้น ต่อมาคือประเด็นเรื่องการกลับมาร่วมซ้อมทีมได้เป็นครั้งแรกของเจดอนซานโช ซึ่งถือเป็นข่าวดีของทีมและมีสื่อบางเจ้าคาดหมายว่ามันจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยการมีชื่อในเกมเจออาร์เซนอลหรือไม่ตรงนี้กุนซือชาวดัตช์ก็ตอบชัดเจนว่านี่ก็เป็นคำถามที่เขาเองก็ตอบได้ไม่ชัดนักแต่พูดได้ว่าเจดอนกำลังคืบหน้าไปอีกก้าวหนึ่งเขากลับมาซ้อมทีมได้แล้วแต่อย่าลืมว่ามันคือการกลับมาซ้อมก่อนเกมเจอพาเลซที่มันไม่ใช่ session การซ้อมที่หนักมากฉะนั้นเราค่อยมาดูกันไปแบบเป็นขั้นเป็นตอนจะดีกว่าจากนั้นคือคำถามเรื่องความเป็นไปได้มากน้อยเพียงใดที่ตลาดมกราคมนี้จะมีผู้เล่นเข้ามาเติมทีมหลังจากได้วาเวกฮอตเข้ามาแล้วหนึ่งรายคำถามนี้เทนฮากตอบในทำนองว่าด้วยความเป็นทีมอย่างแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมันชัดเจนว่าเราต้องมองหาทางหนีทีไล่เอาไว้เสมอและต้องมองหาสิ่งที่ดีขึ้นอยู่เสมอจุดนี้เทนฮากระบุว่าเป็นสิ่งที่ทีมจะทำนั่นคือการทำวิเคราะห์ในแนวทางของทีมและถ้าโอกาสมันเอื้ออำนวยเราก็จะจัดการให้เด็ดขาดส่วนประเด็นเรื่องใบเหลืองของคาเซมิโร่ที่ได้รับมาในเกมเจอกับพาเลซจนถูกแบนอัตโนมัตินั้นเทนฮากกล่าวเพียงสั้นๆแต่ปลุกใจได้มหาศาลนั่นคือการย้ำข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจากเกมนัดแรกที่เจอกันซึ่งปีศาจแดงสามารถเอาชนะได้โดยไม่มีคาเซมิโร่ซึ่งจุดนี้เทนฮากพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเกมฟุตบอลมันมีแนวทางที่จะใช้วางเป็นแบบแผนเอาไว้อยู่แล้วและมันขึ้นอยู่กับผู้เล่นที่ส่งลงไปว่าสามารถจะตอบสนองกับแผนการเล่นที่ตั้งใจเอาไว้ได้มากขนาดไหนเพราะถ้าแนวทางที่ใช้มันถูกต้องและผู้เล่นนำลงไปตอบสนองได้ตามที่ต้องการมันก็ไม่จำเป็นว่าทีมจะต้องพึ่งพาใครคนใดคนหนึ่งแน่นอนว่าการขาดคาเซมิโร่มันจะส่งผลเสียหายต่อคุณภาพของเกมในสนามครับแต่ในเมื่อมันเป็นปัจจัยที่อยู่นอกเหนือการควบคุมไปแล้วสิ่งที่เทนฮากจะต้องทำให้ได้ก็คือการพาทีมทำผลงานให้คลิกได้เหมือนวันที่เคยเอาชนะมาก่อนในตอนต้นซีซั่นเทนฮากยังได้กล่าวชื่นชมอาร์เซนอลด้วยว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและเหมาะสมมากๆกับตำแหน่งที่พวกเขาอยู่ในตอนนี้พวกเขามีโครงสร้างที่ดีมีสภาพจิตใจที่ดีสำคัญมากคือพวกเขามีทัศนคติของผู้ชนะอยู่ในทีมนั่นคือเหตุผลสำคัญว่าทำไมพวกเขาถึงนำอยู่ในตารางลีกแน่นอนว่าพวกเขากำลังรันผลงานได้ดีต่อเนื่องและมันขึ้นอยู่กับพวกเราที่จะต้องหยุดผลงานของพวกเขาเราจะทำทุกอย่างเพื่อหยุดพวกเขาให้ได้เมื่อถูกถามว่าแปลกใจไหมที่เห็นอาร์เซนอลซึ่งเขาเองชนะได้จะแข็งแกร่งขึ้นมาหลังจากวันนั้นได้ขนาดนี้เทนฮากก็ได้ตอบคำถามนี้ว่าตอนที่เราเจอกันตอนนั้นเราก็พอจะทราบแล้วว่าพวกเขาคือทีมที่สร้างมาภายใต้ความมั่นคงของโค้ชและทีมงานเป็นเวลานานจะเห็นเลยว่าโครงสร้างของพวกเขาดีมากและผมคิดว่าพวกเขายังพัฒนาขึ้นมามากแล้วนับจากวันแรกที่เราแข่งขันกันพวกเขามีสปิริตภายในทีมที่ยอดเยี่ยมมากๆแน่นอนว่าเราตระหนักดีว่าเราต้องทำอะไรเราต้องทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดเราต้องงัดผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาถ้าเราทำได้เราก็มีโอกาสดีที่จะได้ผลลัพธ์ที่เป็นใจไปต่อกันที่ประเด็นเรื่องสัญญาใหม่ของอเลฮันโด กานาโชที่ก่อนหน้าเกมเจอกับพาเลซมีกระแสออกมาว่าทุกอย่างน่าจะจบลงด้วยดีคือการที่ปีศาจแดงต่อสัญญาใหม่กับนักเตะได้แน่และตัวเลขค่าเหนื่อยน่าจะขยับขึ้นมาเป็นสัปดาห์ละ สามหมื่น ปอนด์กับระยะเวลาที่ผูกมัดกันยาวถึงปี สองพันยี่สิบเก้า และเชื่อกันว่าหลังเกมเจอกับพาเลซอาจมีการนั่งแถลงเซ็นสัญญาใหม่โชว์ออกสื่อกันเสร็จสิ้นแต่ตอนนี้เรื่องก็ยังไม่จบครับเพราะสัญญายังไม่มีการต่อกันเพิ่มโดยอ้างอิงรายงานของซิปเบสนักข่าวค่าย Sunday People ที่ระบุว่าเคสนี้แม้ปีศาจแดงแสดงเจตนาชัดเจนว่าต้องการมอบสัญญายาวในแบบ แปด ปี ซึ่งจะถือเป็นสัญญาที่ผูกมัดกับนักเตะยาวนานที่สุดเท่าที่สโมสรเคยทำมาแต่ฝั่งของตัวแทนนักเตะไปจนถึงครอบครัวของการนาโชไม่ได้กระตือรือร้นจะตอบรับเพราะความตั้งใจคือมองว่ามันคือสัญญาที่มัดแน่นเกินไป และต้องการเบื้องต้นคือสัญญาที่ไม่มากไม่น้อยเกินกว่า สี่ ปีเท่านั้น ขณะเดียวกันยังมีรายงานด้วยว่าทางตัวแทนของนักเตะอยากให้ใส่เงื่อนไข buy out clause หรือตัวเลขที่ชัดเจนในการสามารถจะซื้อสัญญานักเตะก่อนกำหนดได้ หรือก็คือในอารมณ์ประมาณเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาเหมือนที่ผู้เล่นในลีกสเปนมีทำกัน ต้องบอกว่าเคสนี้ต้องทำความเข้าใจจุดยืนของทั้งสองฝ่าย เพราะในมุมของอเลฮันโด การ์นาโชด้วยความที่กำลังแสดงให้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆว่าเขาคือ wonderkid อนาคตไกลกับช่วงวัยที่ยังไม่เข้าเลขสองเขาก็มีสิทธิ์จะมองครับว่าสัญญาในระดับ แปด ปีตามที่ออกมาเป็นข่าวนั้นมันเป็นตัวเลขที่ผูกมัดกันแน่นหนาเกินไปหน่อยเรียกว่าถ้าเซ็นไปแล้วก็แทบจะขยับตัวกันไม่ได้เลยพวกเขาจึงอาจอยากพบกันครึ่งทางที่ สี่ ปี ส่วนตัวเลขค่าเหนื่อยเชื่อว่าไม่น่าเป็นประเด็นอะไรเพราะตัวเลขราว สามหมื่น ถึง สามหมื่นสามพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์มันไม่ได้ fix ตายตัวว่ารับเท่านี้ตลอดอายุสัญญาเพราะถ้าทำผลงานดีมีพัฒนาการชัดเจนมันก็สามารถขยับขยายกันได้เชื่อว่าตอนนี้สิ่งที่เป็นข้อขัดแย้งที่ยังทำให้การต่อสัญญาใหม่ยังไม่เกิดขึ้นอยู่ที่ตัวเลขอายุสัญญามากกว่าอะไรนั่นแหละครับด้านความคืบหน้าในเรื่องของการเทคโอเวอร์สโมสรที่หลายวันก่อนมีชื่อของเซอร์จิมแรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษที่แสดงตัวชัดเจนว่ายื่นข้อเสนอ bid เข้าไปอยู่ในกระบวนการพิจารณาแล้วนั้นมาวันนี้ตามรายงานจากสกายสปอร์ตเรื่องอาจพลิกไปอีกแบบเพราะสื่อเจ้าดังรายงานว่ามันมีโอกาสสูงมากที่ข้อเสนอของเซอร์จิมแรดคลิฟอาจไม่ถูกจับเข้ามาอยู่ในสายตาของครอบครัวเกลเซอร์เนื่องจากเคสนี้ที่ปรึกษาการเงินของฝั่งเซอร์จิมแรดคลิฟทำการประเมินราคาของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สมเหตุสมผลคิดออกมาแล้วไม่เกิน สามจุดห้า พันล้านปอนด์แต่ทางฝั่งของครอบครัวเกลเซอร์และที่ปรึกษาการเงินที่พวกเขานำเข้ามาดูแลขั้นตอนการขายสโมสรนั้นพยายามผลักดันให้ดีลการขายทีมครั้งนี้อยู่ใน rate ตัวเลขที่ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ล้านปอนด์เท่านั้นเชื่อว่าช่องว่างทางตัวเลขที่มหาศาลระหว่างของเซอร์จิมกับครอบครัวเกลเซอร์นี้เองที่เป็นจุดที่สื่อเชื่อว่าไม่นานเซอร์จิมจะถอนความสนใจไปเองในท้ายที่สุดเพราะมองว่าครอบครัวเกลเซอร์นั้นไม่มีทางลดลาวาศอกแน่นอนไปต่อที่การทำนายผลจากสื่อหลายๆสำนักและอดีตนักฟุตบอลที่ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์เกมมองเกมในคืนนี้ระหว่างอาร์เซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลิโอเฟอร์ดินานด์กล่าวผ่านช่อง YouTube ของเขาโดยเชื่อว่ายูไนเต็ดจะชนะด้วยสกอร์เฉือนๆหนึ่งต่อศูนย์พร้อมเหตุผลประกอบคือยูไนเต็ดกำลังเล่นด้วยความมั่นใจมากๆในเวลานี้ผมเองไม่แน่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรื่องผลการแข่งขันหรอกแต่ผมแน่ใจในเรื่องความมั่นใจที่ทีมของเทนฮากกำลังมีคุณดูวิธีที่พวกเขาจัดการซิตี้ได้เลยเปรียบแบบง่ายๆคือขนาดซิตี้ที่เล่นในแนวทางที่เข้มข้นกว่าอาร์เซนอลยังโดนมาแล้วยูไนเต็ดอาจไม่ใช่ทีมที่ครองบอลมากแต่ซิตี้วันนั้นก็ไม่ค่อยมีภัยคุกคามอะไรจากตัวเก่งๆอย่างฮาแลนด์เขาแทบไม่ได้ง้างไกลเพราะยูไนเต็ดรู้วิธีจะครองเกมในแบบไม่มีลูกบอลด้านปาทิตเอฟล่าอดีตแบ็กซ้ายของปีศาจแดงมองว่าอาร์เซนอลเล่นกันในฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมากๆแต่ลึกๆแล้วผมเชื่อว่าพวกเขามีความยำเกรงยูไนเต็ดอยู่ไม่น้อยคุณเห็นอาร์เซนอลเล่นในเกมเจอกับสเปอร์มันคือผลงานระดับแชมเปี้ยนซึ่งเราเห็นว่าสเปอร์นั้นดูยำเกรงอาร์เซนอลและผมจะบอกแบบนั้นว่าอาร์เซนอลก็เหมือนทีมที่มักยำเกรงยูไนเต็ดเสมอเวลาเจอกันความกลัวคือสิ่งที่ยูไนเต็ดเคยนำมาประกอบการเอาชนะและผมอยากให้พวกเขาไปที่นั่นเพื่อกดดันเกมใส่อาร์เซนอลผมเชื่อว่าเราจะได้เห็นการปะทะกันระหว่างอาร์เซนอลกับยูไนเต็ดที่สนุกไม่แพ้ยุคที่เฟื่องฟูเลยล่ะด้านเจมี่คาราเกอร์ก็ไม่พลาดจะออกมาแสดงทัศนะในฐานะกูรูลูกหนังโดยบอกว่าเกมนี้จะสะท้อนให้เห็นเส้นทางการแข่งขันต่อจากนี้ได้ชัดมากขึ้นทว่าเจมี่คาราเกอร์ก็เลือกจะมองว่ามันชัดในแง่ของอาร์เซนอลกับซิตี้ไม่ใช่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใด เพราะในสายตาของคาราเกอร์เชื่อว่ายูไนเต็ดยังไม่ได้พร้อมมากพอจะท้าชนการชิงแชมป์อย่างที่คิดกันผมยอมรับว่ายูไนเต็ดกำลังพัฒนาแต่พวกเขายังไม่ได้ใกล้เคียงกับการเป็นแชมป์แน่เชื่อว่าเทนฮากเองก็รู้ดีเขาตระหนักอยู่แล้วว่าทีมจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนและมันจะเป็นประโยชน์กับเขาถ้าเขามองพัฒนาการช่วงที่ผ่านมาให้สอดรับกับความจริงที่จะไม่กดดันตัวเองมากเกินไปเขารู้ดีว่ามันต้องใช้เวลาเกินหนึ่งฤดูกาลเพื่อการจะเป็นแชมป์ผมมองว่าเทนฮากยังอยู่ในขั้นตอนที่หนึ่งด้วยซ้ำและมันคือขั้นตอนที่กุนซือคนก่อนหน้าเขาก็เคยทำได้ดีมาก่อนในช่วงแรกๆแบบนี้ความสำเร็จจริงๆที่ผมมองว่าเขาทำไปคือการสร้างวัฒนธรรมภายในองค์กรใหม่โดยแสดงตัวให้เห็นว่าเขาถืออำนาจในการจัดการสิ่งไม่พึงประสงค์ออกไปเพื่อจัดระเบียบทีมให้ยืดหยุ่นมากขึ้นตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นพิมพ์เขียวงานสมัยที่เขาทำอาแจกแต่อย่างใดตอนทำอาแจกปรัชญาหลักคือการครองบอลแต่การมาคุมยูไนเต็ดเรายังไม่เห็นเขาทำแบบนั้นเพราะที่เราเห็นคือการที่เขาเอาชนะจากการเริ่มต้นตั้งรับอย่างดีแล้วโต้กลับอย่างมีประสิทธิภาพคือผมจะบอกว่ายูไนเต็ดเล่นฟุตบอลในแบบมวยรองกับเกมใหญ่ๆที่พวกเขาผ่านมาตอนนี้เหมือนเทนฮากยอมวางวิสัยทัศน์หลักของตนเองไปก่อนเพื่อเอาผลประโยชน์ที่ดีตรงหน้าเอาไว้ก่อนกับอาร์เซนอลผมคิดว่ามันมีวิธีเดียวที่ยูไนเต็ดจะชนะนั่นคือการใช้ความสามารถของแรดฟอร์ดที่สอดรับกับ game plan ยูไนเต็ดตอนนี้เล่นเหมือนอาร์เซนอลในยุคที่อาร์เตต้าเข้ามาคุมทีมแรกๆคือการเอาผลการแข่งขันนำมาก่อนผมจึงมองว่าอาร์เซนอลยังดีกว่าในเวลานี้สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงผลลัพธ์ที่เอมิเรตสเตเดียมจะออกมาแบบไหนเชื่อว่าผลกระทบต่อภาพรวมของทั้งสองทีมน่าจะมีไม่มากก็น้อยแหละครับเพราะนี่คือเกมใหญ่ที่ใครก็ไม่อยากพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ